ไม่เป็นไร พี่จ๋ามีเหลือสามสิบพี่เหลือแค่นู้นเลยจ้ะพี่ดูก่อนไหมพี่ดูก่อนนะโอเค สองตัว สองตัวให้หนูตัดไหมคะ
แล้วก็สี่ตัวก็ตัดแยก
พี่จ๋าเอาสองกับสี่เป็นหกนะ รวมถึง พี่ขอบคุณเดียวนะหนูเหลืออีกหกตัว ตกใจหมดเลยพี่จ๋า แล้วก็ยี่ห้าสี่เนาะพี่เนาะ ยี่ห้าสี่นี่รวมไปเลยจ้ะ เตงดูป้ายรถห้าบาทนะเตงจ๋า รอแป๊บนะ
มันมีสองราคาเหรอครับ
มีสามราคาค่ะ
สามราคา
ตอนนี้ทอดมีไซส์ยี่ห้าคิดยี่สิบจ้าแล้วก็สามสิบคิดยี่ห้านะจ๊ะ
อ๋อ อ๋อคือมีลดราคาด้วย
ใช่จ้ะ
อ๋อ
บริการทอดฟรีรถด้วยจ้ะ
อันนี้ขายทุกวันเลยครับ
ขายทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะจ๊ะ
จันทร์กับพฤหัสนะครับที่ตลาดคลองถมท่าเรือ
ใช่จ้ะ
อืมขายดีขายดีขายดี
แตงจ๋ารอเขาแป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียวเขาไวมาก เอาไม่เอาเดี๋ยวไปเจอกันที่อื่นดีกว่า